สวัสดีค่ะทั้ง FC ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำด้วยค่ะเด้อ คลิปนี้เฮามาตามต่อแนวทางของลาวพัฒนาล่ะค่ะ ลาวพัฒนาชุดนี้เป็นของเจ้อุดรเนาะ เจ้อุดรเพิ่นก็ให้มาอยู่ค่ะงวดที่แล้ว ค่ะงวดที่แล้วของเพิ่น ก็สิมี ผู้ใดนำอยู่เนาะค่ะเนาะอาจจะมีผู้ใดอยู่ค่ะ ตัวเลขของลาวเจ้อุดรล่ะค่ะ เจ้ลำไยก็ได้ปล่อยไปมีของ เซียนนอนหน้าเจ้อุดร และของหลานสาวล่ะค่ะ เดี๋ยวงวดนี้ ก็สิปล่อยเป็นของเจ้อุดรก่อนเนาะ หลานสาวเพิ่นให้มาก็จะปล่อยลงไปคลิปต่อไปล่ะค่ะ เป็นลาวพัฒนาหลานสาว คลิปนี้เฮามาเบิ่งเป็นของเจ้อุดรค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขงวดที่แล้วเนาะ ค่ะ งวดที่แล้วของเจ้อุดรค่ะ เจ้อุดรงวดที่แล้ว ค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นให้รูดเก้าค่ะ รูดเก้า จับคู่มาให้219เนาะ จับคู่มาให้กัน19ค่ะ19 49ก็รูดเก้าล่ะค่ะ แต่บ่ได้จับ99มาค่ะ เลขที่มันออกค่ะ เลขที่มันออก99ล่าง เลข3ตัวบนกับ922ค่ะ922 3ตัวบน4ตัวบน9922ค่ะ กระรูดเก้าก็สิได้นำกันอยู่เนาะค่ะเนาะรูดเก้า เจ้ลำไยก็ซื้อบ่เป็นดอกค่ะก็บ่รู้ว่าเพิ่นซื้อกันจั่งใด แต่ก็รู้จักแต่ว่ารูดเนาะเพิ่นให้แนวทางมาก็มาปล่อย FC ผู้เพิ่นซื้อเป็นเล่นเป็นก็สิรู้อยู่ดอกค่ะ เพิ่นให้มาวิ่งมารูดค่ะ จับคู่เพิ่นก็จับมาให้ ก็พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาตามต่อกันอีกล่ะค่ะ สุดลาวพัฒนาของเจ้อุดรค่ะ ค่ะลาวพัฒนาเจ้อุดรงวดนี้ งวดนี้เพิ่นให้มาตัวใด ค่ะมาเบิ่งลาวพัฒนาของเจ้อุดรค่ะ ค่ะ ลาวพัฒนาเจ้อุดรเพิ่นให้มาวิ่งลูด ลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 22 ค่ะ 22 ธันวา 66 ค่ะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเจ้อุดรให้มางวดนี้วิ่งรูด 3 ค่ะ วิ่งรูด 3 กับ 2 ค่ะ วิ่งรูด 3 กับ 2 เด่น 3 ค่ะ เด่น 3 2 นี่เป็นตัวรองเนาะ วิ่งรูด 3 กับ 2 จับคู่มาให้ เลขสามตัว 213 323 713 730 ค่ะ เลขสามตัว จับคู่สองตัวค่ะ จับคู่สองตัว 30 31 32 73 34 39 รูด 3 เพิ่นล่ะค่ะ 2 สุดเลข 2 ค่ะ สุดเลข 2 จับคู่มาให้ก็จะมีอยู่ 20 ค่ะ 20 24 25 29 ค่ะ อันนี้จะรูด 2 ค่ะ รูด 2 รูด 3 เนาะ รูด 2 นี่ก็จะเป็นตัวรองค่ะ ตัวรอง ค่ะ 3 เป็นตัวเด่น 2 เป็นตัวรอง 2 เป็นตัวรอง ให้มาสี่คู่ค่ะ รูด 2 เด่นไปที่ 02 29 สองคู่ค่ะ สองคู่เด่น 20 29 ส่วนหลัก 3 จับคู่มาให้ 30 31 32 73 34 39 เด่นไปที่ 30 ค่ะ 30 39 ค่ะ 39 30 39 73 ค่ะ ปากกา ค่ะ ค่ะ ตัวเลขชุดนี้จะเป็นของเจ้อุดรล่ะค่ะ เจ้อุดร ลาวพัฒนาวิ่งรูด รูดไปที่เลข 3 ล่ะค่ะ เด่น 3 ตัวรองเป็นเลข 2 ค่ะ ตัวรอง วิ่งรูดตัวรองเนาะ ตัวเด่นคือ 3 จับคู่เลข 3 มาให้ก็จะมีอยู่ 30 31 32 73 34 39 หกคู่ค่ะ ส่วนคู่รองก็จะมีอยู่ 20 24 25 29 วิ่งรูด 2 กับ 3 เนาะ มักชอบคู่ใดก็ลองพิจารณาเบิ่งล่ะค่ะ เลข 2 กับ 3 แต่ที่ให้มาเด่นๆ ก็คือเป็น 3 ล่ะค่ะ เลข 3 เลข 3 ตัวจับมาให้ 213 323 713 730 ค่ะ 730 เลข 3 ตัว เลข 3 ตัวจับเล่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะ หากมักหากชอบ ทางช่องก็นำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อ พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ จับเล่น มักคู่เด่นก็จับคู่เด่นค่ะ หรือจะวิ่งจะรูด แต่งวดที่แล้วของเรารูดกับเข้าล่ะค่ะ ค่ะ งวดที่แล้วของเราให้รูด 9 รูด 9 เข้า 9 ทั้งสามตัวสี่ตัวเนาะค่ะเนาะ สี่ตัวกับ 992 922 สองตัวล่าง 99 ค่ะ วิ่งรูด 9 อันนี้จะเป็นงวดที่แล้วล่ะค่ะ วันที่ 20 ค่ะ นี่ก็จะเป็นงวดปัจจุบันค่ะ วันที่ 22 จั่งใดก็พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ เจ้ลำไยก็บ่มีหยังหลายค่ะ ก็จะขอฝากให้เอฟซีทุกท่านทุกคนค่ะ โชคๆ หมานๆ นำกันสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ